รุ่น ทำเอกสารตัวนี้ยังเนี่ยคุณรุ่นเอกสารตัวนี้ทำหรือยัง มาเลยไอ อะไรลูก
เกษียณอีหลีบ่ค่ะ
เกษียณแล้วลูกพอคู่กับเกษียณเรา
หนูว่าหนูอยากมาอยู่แต่ว่าหนูติดงาน
เอามานี่ลูกไม่เป็นไรหรอก ถึงพ่อครูจะเกษียณเอา ติดงานก็ไม่เป็นไรหนูไปทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดเด้อ หนูตั้งใจถึงพ่อครูจะเกษียณแล้วพ่อครูก็จะดูแลอยู่ห่างๆเด้อหนูเด้อ พ่อครูก็รักหนูเหมือนเดิมมันแหละคนเก่งตั้งใจเด้อให้เก่งๆนะลูกเด้อ ยังไงพ่อครูก็จะดูแลอยู่ห่างแล้วไม่ร้องให้นะอาอายคนกินอยู่แล้วนะ
อย่าเหมือนน้องมิลิน อย่าเหมือนน้องมิลินจ้ะ
จะร้องไห้เลย ตั้งใจนะลูกเด้อ ไป
ไปไหนจะไปไหนมา มารายงานปู่ก่อนค่ะคน ไปเซเว่นกับใคร ผมไปเซเว่นดึกนะลูก หิวข้าวก็ไปตอนไหนก็ตอนดึกได้ไง พ่อกำลังคุยงานอยู่หนูพ่อประชุมอยู่ลูกรอก่อนพ่อจะได้รันคอนเสิร์ตแล้วนะจ๊ะ พ่ออยู่ขวามือพ่ออยู่กับครูเบล ไปเดี๋ยวไปหาพ่อจะไปหาพ่อขอเงินไปเซเว่น หิวข้าวปะนะดึกแล้วประตี 2พี่น้อง หลานสาวปู่ดูที่ฝ่ามือสิ จำเสียงเพลงไม่ได้พี่น้องเขียน จำเสียงเพลงไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
ได้เขียนใส่ฝ่ามือใช่ไหม
แก้ปัญหาค่ะ
แก้ปัญหาดีมากเลยมันพี่เต้าหยองเลย จำ
รุ่น ทำเอกสารตัวนี้ยังเนี่ยคุณรุ่นเอกสารตัวนี้ทำหรือยัง มาเลยไอ อะไรลูก
เกษียณอีหลีบ่ค่ะ
เกษียณแล้วลูกพอคู่กับเกษียณเรา
หนูว่าหนูอยากมาอยู่แต่ว่าหนูติดงาน
เอามานี่ลูกไม่เป็นไรหรอก ถึงพ่อครูจะเกษียณเอา ติดงานก็ไม่เป็นไรหนูไปทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดเด้อ หนูตั้งใจถึงพ่อครูจะเกษียณแล้วพ่อครูก็จะดูแลอยู่ห่างๆเด้อหนูเด้อ พ่อครูก็รักหนูเหมือนเดิมมันแหละคนเก่งตั้งใจเด้อให้เก่งๆนะลูกเด้อ ยังไงพ่อครูก็จะดูแลอยู่ห่างแล้วไม่ร้องให้นะอาอายคนกินอยู่แล้วนะ
อย่าเหมือนน้องมิลิน อย่าเหมือนน้องมิลินจ้ะ
จะร้องไห้เลย ตั้งใจนะลูกเด้อ ไป
ขอเชิญพบกับ พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน นี่คือพระเอกผู้หน้าเหมือนแค่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ มาลูก
นาคืออีแข
เขาเพิ่งเอิญจระเข้
คือแข
แขกับแข
ตายบ่เป็นหัวหน้าวงจะถือประกาศประกาศที่แขตายบ่เป็นกูกูว่าเป็นเด็กแล้วกันละวันนั้นหัวหน้าวงหน้าที่แข
เอามาไหมไปมันจบ
ขอบคุณค่ะ
เอา มาประกาศสิ ว่ามันจบแล้วคำใดกันเลยอันหนึ่งสองสามปึ๊บ
นี่คือพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกผู้หน้าเหมือนอีแค่กำนันเทศอลังการโชว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มอบความสุขให้พี่น้องกันต่อครับกำนันแพ้มาแล้ว